ค่ะอเอก
ครับสวัสดีครับ
เป็นจังไดโอ้ยยากหลายเนาะเฮาติดต่อกันได้ยากเนาะ
โอ้ครับเอ่อ
เป็น
<laughs> ก็
จ้า
จังไดล่ะครับบางมื้อก็ยากบางมื้อก็บ่ยากนะครับ
อืมค่ะเป็นจังได
แต่จังหวะ
จ้าทางพุ่นอากาศเย็นบ่
โอ้หนาวครับหนาวหนาวสุดยอดเลยครับหนาวเทั้งลมแห้งพร้อมครับ
แม่นจ้าอากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้หนาวลมแฮงแฮงจังว่าจังมันหอบเอาความหนาวมาแล้วเด้อ
ครับ
ค่ะค่ะมื้อนี้มื้อเลขออกโค้งสุดท้ายตัวมาติดตามโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี แฟนช่อง
ครับ แต่ อืมก็บ่ห่างกันไกลหรอกครับ
จ้า
คือคือผมให้พี่ไปแล้วบ่เนาะ ที่แรกผมหาให้อันหาสามหกแม่นบ่ครับผมไปตัดลงรางแล้วเด้อสามหกเด้อครับเด้อ
อืมค่ะ
บอกไม่ไม่ไม่คนเนี้ย ผมไปตัดสองตัวลงรางแล้ว
จ้า
เป็นสามหกแล้วครับ
จ้า อืม
บัดนี้ มันมีความฝันพร้อมเด้ถึงจะว่างวดนี้มันเป็นตาอัน มีรุ่นยุ่นนะครับ
อืมหุ้ยฝันดีซั่นบ่
ชุดชุดหนึ่งชุดหนึ่งสี่เจ็ดนี่จนดังเนาะจนนั่นเพิ่นนั่นจะ ตกโครงการคนละครึ่งเนาะครับเนาะ
อืม
คันตัดเหรียญก็ได้ หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งยิงเสียครับเพิ่นเข้าโครงการคนละครึ่งน่ะ
จ้า ติ
แต่ว่าผมมาฝันจังซี่ครับผมมาฝันเด้บัดนี้
จ้า ค่ะ
ผมมาฝันว่า คล้ายๆว่ามี แบบจักสิฝันหรือหยังนะครับมามาเสียงกระซิบใส่หูผมสามเทื่อ
จ้า
สองสี่สี่เจ็ดสองสี่สี่เจ็ดว่าจังซี่นะครับ
อืม
โอ้ยว่ามันกับมันกับบ่ไกลกันครับเป็นสอง อืมสองสี่เจ็ดก็ได้นะครับแล้วก็มาตัดเอาเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
ครับนี่ครับมีเท่านี้แหละครับ
อืมมีอัน
อันนึงที่เจ็ดคันเรียนได้ก็เรียน ไปเนี่ยจังน้อยนะครับเนาะคันเรียนได้เนาะ
อันสามตัวนี่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดบ่จ้า
ครับหนึ่งสี่เจ็ดก็ มันเลขผมมันบ่มีหลักสิบหน่วยร้อยเด้อเพราะว่ามันเอาตัดเหรียญเอานะครับเหรียญเป็นเป็นชุดโต๊ะชุดอันนั้นนะเอาเนาะครับเนาะ
จ้าก็คือหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งจังสี่แม่นบ่จ้า
ครับ
อืม
แม่นครับ
ค่ะ
ก็ตัดเหรียญสองตัวน้ำสี่เจ็ดสี่หนึ่งสี่สองเพราะว่ามันมันมีอันนี้แหละครับกับความฝันสองสี่สี่เจ็ดมันสิเป็นมาทั้งสี่ตัวอยู่ว่าผมว่า
อืม
ก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะว่ามันสิออกหรือบ่โอ้สู่กันฟังสู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นฟังเนาะครับเนาะ
จ้า ค่ะ
อืม
แล้วก็สามหกนี่ไปล่างบ่ค่ะ
ครับ แม่นครับ
อืม
เอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อคันมักนำก็จัด
จ้า
เออมันมันลำๆเรื่อยๆ
โอ้ยค่ะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่
จั่งใดก็อัน ให้มันมานเด้อมื้อนี้โค้งสุดท้ายเนาะได้ทั้งเลขอัน
ครับ ครับ
อันเลขอันกระซิบใส่หูอีก
แม่นครับปกติผมบ่ค่อยฝันเด้
จ้า
พูนผมฝันแต่พุ่นอันที่ผมฝันแต่ สมัยที่แบบว่า ที่ผมว่าเก้าหนึ่งอ่ะผู้เฒ่าเพิ่นไปหาซื้อเลขบ่ได้ไอ้เจ้านี่คือย่างไปย่างมาเด้คนหวยอีหยังเงี้ยเด้อ โอ้ยหาซื้อเลขบ่ได้แล้วว่าตัวใดเราบอกผมแนวมันมันคือสิซื้อบ่ได้แต่พูดละเลี้ยวมาเลย
อืม จ้าอืม
บ่ฝันก็คือ อันที่เพิ่นบอกว่าหนึ่งเก้านะครับ
จ้าก็ออกอีหลี
ออกอีหลีครับ
อ
โดนโดนฝันเดือืนนี่แม่นเด้ครับ
ม
แต่ว่าก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะว่าไงไม่ไงคันมากก็ตามเนาะครับ
จ้า
ส่วนมากก็สิฝันแม่นแต่ว่าโดนโดนเป็นปีละเทื่อจังฝัน
จ้า โอ้เลขฝันก็คือเจ็ดสี่สองเนาะ
<laughs> ครับ แม่นครับ
อื
มัน
ม
เพิ่นเพิ่นกระซิบจังซี่ครับสองสี่สี่เจ็ดนะครับ
โอ้สองสี่สี่เจ็ด
ครับก็ก็ก็ลองเบิ่งเนาะสิมาสองสี่เจ็ดบ่หรือสี่สี่เจ็ดเนาะบ่บ่แน่ใจกันเนาะครับเนาะแนวบ่ฮู้เนาะ
แม่นค่ะ
ก็ตัดเล่นเอาเนาะครับเนาะ
จ้าแต่เพิ่นกระซิบเป็นสี่ตัว
อืมเพราะว่าเพิ่นมากระซิบว่าสองสี่สี่เจ็ดสามเที่ยวเด้ครับ
สองสี่สี่เจ็ด
สองสี่สี่เจ็ด สี่สี่เจ็ดพออยู่สามรอบนะครับ
อืม
อืม
เลขงามเลขงามว่าแม่นมันสิไปเพื่อนบ้านแลงนี่อีกซะบ่นี่สี่ตัวพุ่น
ครับ แม่นอยู่เห็นว่าหนึ่งศูนย์ผมที่ให้งวดก่อนนั้น
จ้า
มันก็ไปเล่าวเนาะครับไปเพื่อนบ้านเนาะ
นั่นล่ะ
ผมก็เบิ้นผิดของงวดนั้นก็ได้แต่ว่าเพิ่นหันไปเท่านั้นเพื่อนบ้านอยู่เด้ล่ะ
จ้า อืมค่ะค่ะเอาบ่เป็นหยังได้ยินก็ถึงได้เลขฝันนำมื้อนี้จักคิดจั่งใดดอกสาวนามานำจี้เอาเลขโค้งสุดท้ายก็บ่แน่ล่ะอาจสิมีโชคเนาะ
<laughs> ครับ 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 โอ้อยากแบ่งปันคือหยังนี่ครับอยากแบ่งปันเพื่อนนี่
จ้า
อืม
ค่ะ
ประทาใหญ่ไม่ใหญ่หมันหมันน้ำกัน
แม่นค่ะพอได้ใส่ปีใหม่นี่เนาะอออีกเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะเอาได้ยินได้ฟังแล้วจั่งใดก็ให้โชคๆมั่นๆให้ได้เฮยกช่องเด้อออีก
ครับ
ค่ะค่ะเอา
ขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ติดตามครับขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆปังๆจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวสาบานะจะทวนตัวเลขโค้งสุดท้ายให้ฟังนำเด้อค่ะงวดนี้พิเศษคืออเอกเพิ่นฝันว่ามีคนกระซิบบอกเลขค่ะตรงกับสูตรหวยเลยพี่น้องขึ้นแต้มลงแต้มเอ้าจ้ะเนี่ยเด้อค่ะโค้งสุดท้ายอเอกฟังให้จบฟังให้เข้าใจเสียงสามนาสัมภาษณ์กับอเอกเลขมีหางเดียวคือหนึ่งสี่เจ็ดบ่ปักหลักเด้อจ้ะหนึ่งสี่เจ็ดนี่บ่มีหลักสามารถเล่นเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งหรืออ่านี่แหละค่ะกลับไปนี่ละสามตัวนี่ละแต่ว่าตัดเด่นก็คือสี่เจ็ด สี่หนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่ง สามหกนี่เพิ่นว่ามันสิลงลางพี่น้องสามหกหกสามเด้อค่ะนี่แหละจ้ะตัวเลขของอเอกเนาะค่ะโค้งสุดท้ายสำหรับความฝันเนาะค่ะอเอกฝันว่ามีคนกระซิบบอกสองสี่สี่เจ็ด สองสี่สี่เจ็ดสองสี่สี่เจ็ดสามเทียเพิ่นว่ากระซิบข้างหูเพิ่นเอาพี่น้องก็ถือว่าคลิปนี้เนาะค่ะสาบานาก็คิดจังใดบ่ค่ะทักเพิ่นไปเพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยว่างปานใดเนาะค่ะทักไปเพิ่นก็บ่ได้เว้าคุยกันปานใดแต่มื้อนี้เพิ่นก็นั่นล่ะค่ะเพิ่นก็ได้เว้าสู่ฟังก็บ่แน่เด้อค่ะสี่เจ็ดเจ็ดสี่พี่น้อง พิจารณาเบิ่งค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อความฝันเพิ่นกับตัวเลขโค้งสุดท้ายเนาะค่ะแคปหน้าจอค่ะ มักกะค่อยจัดขัดกะเลื่อนผ่านเด้อค่ะ สูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุด อ่าตัวเลขของอเอกนี่เป็นอ่าสูตรโหราศาสตร์พี่น้องดวงดาวเด้อค่ะ หนึ่งสี่เจ็ดนี่ล่ะ ภายในหนึ่งสี่เจ็ดนี่ค่ะเพิ่นว่ามาให้เห็นเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดนี่ล่ะ เนาะค่ะสี่หนึ่งเจ็ดประมาณนี้ พิจารณาเบิ่งพี่น้องค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอเนาะค่ะย้ำเหมือนเดิมนะคะแนวทางสำหรับความฝันเพิ่นเนาะค่ะมักจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะเพราะว่า เพิ่นก็บ่ได้ฝันบ่อยค่ะนานทีพี่น้องจ้า คันบ่มีทุนก็อัดไปเลยเม็ดเดียวสี่เจ็ดเจ็ดสี่หรือหนึ่งเอ่อหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ก็จะประมาณนี้พี่น้อง เนาะค่ะ เอาพี่น้องค่ะสมการรอคอยค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะมื้อนี้มื้อเฮงมื้อปังมื้อดังมื้อรวยวันที่สิบหกธันวาคมหกเจ็ด ครับสาวบานากะขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ให้มีโชคมีหมานเนาะค่ะได้เฮ งวดสุดท้ายของปีเนาะค่ะต้อนรับปีใหม่ จ้ะ คันผู้ว่ามีทุนก็จัดไปโลดจ้าคันผู้มีทุนก็จัดไว้คู่โตก็ได้พี่น้องค่ะ ตัวเลขอเอกเพิ่นก็ย้ำคือเก่านั่นล่ะแนวทางจ้ะ เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เปิดค่าการมองเห็นค่ะ คลิปนี้เห็นเฮงปังปังสู่ขู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ